สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการชวนอ่านมังงะ EP 3 อยู่กับผมนะครับ EQ ซัง วันนี้เราจะมาคุยมังงะใหม่ๆกันบ้าง ที่ผ่านมานี่มีแบบ คนชนเทพเนาะที่ผ่านมาก็เป็นคนชนเทพ น่าจะมีคนรีวิวหลายคนละ เรื่องนี้ SAKAMOTO Days เป็นมังงะใหม่ไหมก็น่าจะใหม่เนาะ <laughs> ผมอ่านไปได้เล่มเดียว เล่มแรกก็โดนป้ายยามาจาก ช่องโอ้ยหลายช่อง โอ้มีรีวิว มีคุณจุกกุยก็รีวิวผม ตามมาเนาะคุณจุกกุยไม่แน่ใจว่าคุณ อมรีวิวหรือยังจำไม่ได้แล้วแต่ว่าโดนป้ายยามา หลายช่องSAKAMOTO Days นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ตำนานนักฆ่า เอาอย่างนี้ดีกว่าตำนานนักฆ่า ตาลุงอ้วนๆเนี่ยอาจารย์ อะไรนะอาจารย์อันไซเหรอสแลมดัง ตอนแรกทุกคนจะต้องรู้สึกอย่างนั้นแล้วไอ้ผมเหลืองนี่ผมก็นึกว่าฮิคารุเซียนโกะ <laughs> คือแบบโอ้โห มันก็คล้ายๆกับการ์ตูนดังๆที่เราเคยติดตามมาเนาะสำหรับ SAKAMOTO Days เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนักฆ่าเนาะทำไมถึงพูดว่าตำนาน เพราะว่าคนเนี้ย ซาคาโมโตะทาโร่เนี่ย เขาเป็นตำนานเขาเคยเป็นแบบ สุดยอดนักฆ่าในตำนานคือแบบเทพมหาเทพอะไรอย่างนี้มากกว่า จน วันหนึ่งเนาะอารมณ์ คล้ายๆจอห์นวิกอะอารมณ์แบบพบรักพบสาวปิ๊งปังแต่งงานออกจากวงการอะไรทำนองนั้น อันนี้ออกจากวงการไม่ได้ออกจากวงการ มาเปิดร้านชำมีลูกซะงั้น ส่วนคนนี้นะครับก็เป็นนักฆ่าเหมือนกัน เป็นอดีตลูกน้องหรือเปล่าเป็นอดีตลูกน้องแหละเป็นอดีตลูกน้องเป็น ชื่อชินเนี่ยนะครับชื่อชิน ชินเนี่ยเขาจะมีแบบ อารมณ์แบบ spoil ไหมเนี่ยอารมณ์แบบเป็น esper อะสามารถอ่านใจคนได้อย่างนี้อ่ะสนุกไหม ส่วน ซาคาโมโตะเนี่ย เขายังไงเขายังมีติดความจิตของนักฆ่าคือแบบเอ้ยมีคนทำอะไรแบบ ไม่ดีอ่ะเอ้ยเหมือนจะฆ่าตลอดเลยแบบต้องพยุงเอ้ยนี่ฉัน เผลอจะฆ่าเขาอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรทำนองนั้นนี่ฉัน เมื่อกี้กำลังจะฆ่าไปแล้วเหรออะไรเงี้ย เวลาสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันเนาะแบบคนนึงอ่านใจได้เขาก็จะแบบอ่านใจคนนี้ได้เอ้ยไม่ถึงกับต้องฆ่าเลยเหรอครับอะไรทำนองนั้น สนุกเอ้ยทำไมทุกคนถ้าเกิดดูแค่หน้าปกอ่ะอาจจะเป็นแบบว่า ไม่อยากอ่านเนาะ ถ้าดูแค่หน้าปกแบบเนี้ย หลายคนแบบ ก็ตาลุงอ่ะเป็นตัวเอกอ่ะทำไมฉันจะต้องซื้อ เสียเงินซื้อ มังงะซื้อหนังสือมาอ่านตาลุงที่เป็นนักฆ่าอย่างนี้เนาะ ผมจะสปอยนิดนึงเผื่ออยากจะอ่าน คือตาลุงเนี่ย SAKAMOTO เนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นหนุ่มเนาะเป็นหนุ่ม ถามว่าเท่ไหมเท่นะเป็นหนุ่มผมยาวเนี่ยรวบผมแบบเนี้ย เท่เนาะคือแบบ เขาเนี่ยเวลาเอาจริงอารมณ์แบบ เผาผลาญพลังงาน <laughs> เผาผลาญไขมัน แล้วก็เอาไปใช้เนาะอารมณ์แบบ เวลาจะโชว์เทพทีนึงเนี้ยมันจะต้องใช้เผาผลาญพลังงานเยอะกลายเป็นผอมกลายเป็นคนหล่อไปเฉย กลายเป็นคนหล่อวันนึงอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมากินปุ๊บอ้วนอีกอะไรทำนองนี้สปอยประมาณนี้ สนุกครับสนุก มัน สนุกมากอะเนาะผมอ่านนี่ก็ เดี๋ยวกะว่าจะอ่านเล่ม2เล่ม3ต่อเลยตอนนี้น่าจะออกถึงเล่ม3เนาะ รูปเล่มก็ สวยงามโอเค luckpim ปกในก็ โอเคนะ ทำออกมาดีอะกระดาษก็แบบโห นี่ปกหลังแจ่มไหมแจ่ม รูปเล่มโอเคครับ ในเรื่องก็โอเค ตอนนี้น่าจะยังหาได้อยู่มั้งครบชุดอะ3เล่มอะ ยังไงก็ ถ้าเกิดว่าหลายคนลังเลเนาะ รีบเลย <laughs> ค่ายนี้การันตีความขาดแคลนผมนี่โดนราคาแบบ โอ้โห มาเก็บทีหลังนี่แบบต้องไปซื้อ ตามเว็บตาม Shopee ตามร้านอื่นที่ตามคนที่เขามาโกงราคาเนาะโอ้โหบางเรื่องนี่ปาไปเล่มละ200 300เนี่ยโอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์ ก็ ให้รีบเก็บเนาะค่ายนี้ สนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์ เรื่องนี้ยังหาพอจะหาเก็บได้เนาะใน Shopee เล่ม 1-3 ราคาก็ อาจจะแพงกว่าปกนิดนึงแพงค่าส่งอะเนาะราคาปกก็น่าจะยังมีขายอยู่ โอเคสำหรับใครที่ลังเลเนาะผมบอกเลยเรื่องนี้ห้ามพลาด สนุกมากๆใครชอบจอห์นวิก ซื้อ เอางี้ดีกว่าใครชอบจอห์นวิกซื้อ แม่งสนุกจริงสนุกจริง เอาเป็นว่าผมเหรอผมก็ สไตล์ผมชอบผมก็ให้คะแนนก็ ผมอ่านไปแค่เล่มเดียวเนาะก็ ให้8อะ8 8 8.5เงี้ยคือซื้อนะควรอ่าน ถ้าเกิดใครชอบเรื่องนักฆ่าเงี้ยแบบเบื่อเรื่อง love comedy อะไรเงี้ยก็ มาหยิบ SAKAMOTO ไปอ่านสักเล่มหนึ่งอะไรเงี้ยสนุกสนุกครับสนุก ผมให้ 8.5 ครับผมน่าติดตาม